รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับรายการรอบภูมิภาคในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับซึ่งที่นี่นะครับก็เกิดจากการรวมกลุ่มของพี่น้องในพื้นที่นะครับนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนนะครับมาทำเป็นผ้าได้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ที่นี่ได้เป็นอย่างดีครับเรื่องราวจะมีความน่าสนใจอย่างไรและวันนี้จะมีวิธีการทำผ้าอย่างไรนั้นไปติดตามจากรายการในวันนี้ครับ
กลุ่มผ้านะคะของคุณมะยาเต็มเนี่ยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะเราก็ได้มาร่วมสนับสนุนนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการเพิ่มเติมในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาช่องทางการตลาดนะคะ
โจทย์ของเราคือจะต้องการจะขายให้คนที่ไม่ตั้งใจซื้อนั่นก็หมายว่าราคาต้องไม่แพง เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้วัสดุแล้วก็ต้องวัสดุที่ ไม่ต้องมีต้นทุนสูงคือถ้าเราไปหาไกลๆนั่นก็คือต้นทุนแล้วล่ะนะเอาที่มีใกล้ๆเนี่ย คือถ้าคนที่ตั้งใจซื้อนะรู้ว่าผมออกบูธนะอาจจะเตรียมตังมาสักหมื่นสองหมื่นเพื่อจะมาซื้อแต่นี่ไม่ สามารถตัดสินใจได้ในขณะนั้นคือราคาไม่สูง ตัดสินใจได้ก็โอเคนั่นแหละคอนเซปต์อยู่ตรงนั้นจะขายให้คนที่ไม่ตั้งใจซื้อ นะสะดุดตาก็ซื้อ <laughs> ครับ
จากปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นว่าการขับเคลื่อนงานของกลุ่มผ้าก็จะขับเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพอหลังจากที่มามีโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริขององค์หญิงนะคะก็จะเห็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากนะคะเราจะเห็นผ้าบาติกผ้ามัดย้อมนะคะถูกนำมาสวมใส่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราจะเห็นว่า ผู้บริโภคนะคะสวมใส่เฉพาะในช่วงเทศกาลหรือว่างานวันสำคัญสำคัญนะคะแต่ทุกวันนี้นะคะเราก็จะเห็นการสวมใส่ลำลองในชีวิตประจำวันมากขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลไปยังพี่น้องนะคะ สมาชิกผู้ประกอบการผ้านะคะทำให้เขามีรายได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ที่เบเต็งพูดว่านำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนของเราก็คือสิ่งนี้นี่เอง
อ่าอันนี้ก็คือดอกเล็บมือนางที่มันเหี่ยวแล้วก็ร่วงลงกับพื้น
อืมอันนี้เอามาทำเป็นสี
นะแล้วก็เก็บไว้ อ่าเก็บไว้อันนี้เก็บได้นานเลยนะฮะแล้วก็มาต้มอันนี้จะได้แบบ
อา
จะออกเป็นสีน้ำตาลนะฮะ
น้ำตาลเป็นน้ำตาลธรรมชาติครับ
แต่ถ้าเรามีเวลาในจังหวะที่ดอกกำลังบานอยู่เนี่ย อันนี้ก็จะได้เป็นสีชมพู
อา เอาดอกใช่ไหมครับ?
อ่าดอกนะฮะแล้วก็ใบนะฮะ ใบนี้จะได้เป็นสีเหลือง
ครับ
นะสังเกตว่าหน้าบ้านผมแต่ว่าทำไมปล่อยรกเพราะว่ารู้สึกว่าเออวันเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปไกล
เอามาใช้งานได้
อยู่หน้าบ้านแล้ว
<chuckles> ครับ เออ
อันนี้ก็เป็นฝักราชพฤกษ์นะซึ่งก็จะอยู่ตาม
ครับผม
เกาะกลางถนนนะที่ดอกเหลืองๆนะอันนี้ก็จะได้จะออกเป็นสีม่วงเข้มเข้มค่อนไปทางดำแหละนะ
ใช่ อืม ครับ
อันนี้เป็นสีที่เข้มที่สุด
เอาเนื้อข้างในใช่ไหมครับ หรือว่าต้มทั้ง
อ่า บางทีผมก็ถ้ามีเวลาก็มาทุบๆแล้วต้มถ้าไม่มีเวลาก็ ทุบๆๆแล้วก็หมักไว้เลย
อืม
นะหมักไว้เป็นปีๆเลยนะอันนี้
โอ้ มือก็จะออกหอม ๆ นิดหนึ่งครับ <chuckles>
เต็มจะเอาหวานๆนะ
ครับ
กลิ่นจะเอาหวานๆแต่บางคนก็บอกว่าเหม็น
แล้วเรานำวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยไปต้ม พอไปต้มแล้วเป็น
ไปต้ม
มันก็จะได้สีขึ้นมาใช่ไหมครับ?
ไปต้มเสร็จแล้วเราจะได้สีนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงเราข้ามขั้นตอนคือไม่ได้บอกนะฮะ
ครับผม บอก
การย้อมของผมเนี่ยผมจะย้อมเย็น
ครับ อา
จะย้อมเย็นซึ่งคนอื่นบางบางคนก็ถ้าเอ่ยว่ามัดย้อมเนี่ยเขาจะย้อมร้อนก็คือต้ม
ครับ อืม
ทีนี้การต้มเนี่ยผมมองแล้วเป็นการสิ้นเปลือง
อา
น้ำที่เราต้มน้ำสีต้องใช้เยอะปริมาณนึงเพื่อให้ผ้ามันจมอยู่
ครับ
พอต้มเสร็จแล้วจะไปไหนล่ะ เราไปใส่นู่นนี่นั่นเครื่องปรุงเต็มหมดแล้วเหมือนกับน้ำแกงที่เหลือแหละสุดท้ายก็ต้องเททิ้ง แล้วพรุ่งนี้วันรืนนี้ก็ต้องไปเก็บกันมาใหม่อีกโอ้โหผมเลยเก็บใส่ถังอย่างที่เห็น
อืม ถ้าเราพูดถึงเรื่องของสีธรรมชาติเนี่ย อาจจะอยู่บนผ้าได้ไม่นาน ตรงนี้เบเต็งเองใช้เทคนิคอะไรให้ ให้ ให้ สีเนี่ยอยู่บนผ้าได้นานและก็สวยตลอดไป
ก็คือสาเหตุที่อยู่บนผ้าไม่นานมีสองอย่างสีสีมันตกไปไหม
อืม
หรือสีมันจะไปตามธรรมชาติคือโดนแดด
ครับ
นะแต่ที่ผมสรุปแล้วนะส่วนใหญ่ผมจะใส่เองมาก่อน ทำใส่เองใส่เองก็
อืม
ผมใส่จนผ้าขาดแล้วเนี่ย
<chuckles>
ใส่จนขาด
อันนี้คือสีก็ยังไม่ ยังไม่ตกนะครับ
อ่าเนี่ย
ยังไม่ซีด
อันนี้ก็หกเดือนแล้วล่ะหกเดือน
ครับ
คือสีนี้อ่าบางตัวนะฮะ ถ้าเขาฟิกมาไม่ดีมันจะผันแปรกับด่างก็คือแฟบ
อืม
นะถ้า ลูกค้าท่านไหนนะฮะต้องการจะรักษาเฉดสีอย่างเงี้ย
ครับ
ตลอดไปง่าย ไม่ต้องไปหาที่ไหนได้น้ำยาล้างจานที่บ้าน ซักน้ำยาล้างจาน สีจะคงอยู่คงเดิม
โอเค อยากจะเห็น
อ่าจะเป็นยังไง
วิธีการ
อ่า
ทำผ้ามัดย้อมแล้วว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติงพาไปเลยนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่า
ไอ้ดอกแห้งดอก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 เล็บมือนาง
ดอก ดอกเล็บมือนางแห้งนะครับ
อ่าแห้งนะ
อันนี้ก็คือพอไปต้มเสร็จปุ๊บก็จะได้สีนี้ขึ้นมา
อ่าจะได้สีนี้
คล้ายๆจะเป็น เอ่อ ซีอิ๊วดำใช่ไหม
ครับดูอย่างนี้มันก็ดำๆนะดูไม่ออกนะฮะดูไม่ออกทีนี้พออยู่อย่างนี้นะฮะ
<chuckles> ดำๆ ครับ
มันจะเกิดลายได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมก็อย่างที่เราเล่ามาข้างต้นว่าสีนี่เดี๋ยวมันค่อยๆหาเนี่ยมันจะตรงไหนที่มันมืดมืดสีมันก็ไม่ชอบใช่ไหมมันก็จะออกมาอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ อา มันจะมาหา
มันจะมาหาที่สว่าง
แสงใช่ไหมครับ
มันจะมาหาแสงนะ
อืม
คือคือเราเราเราไม่ต้องไปฝืนนะฮะ
อืม ๆ
เขามีคุณสมบัติในตัวเขาอยู่
ให้ ให้ ให้เขา
อ่าปฏิกิริยามันเกิด
ใช้ชีวิตเอง <chuckles>
ใช่ เขาเลือกเขาเอง
เออ เรื่องของเขาเอง เรา
แต่เราเราเราควบคุมไงเรารู้ไงรู้เหมือนเรารู้นิสัยเด็กอ่ะเด็กชอบอะไรเงี้ยเราก็เออให้มันไปตามนั้น
ครับ ใช่ๆ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแต่ในผืนหนึ่งเราใช้ประมาณกี่สีได้
ก็คือการที่จะเกิดลายได้นั่นก็ต้องอย่างนั้นสองสี
อืม
ก็คือสีขาวตัวผ้ากับสีนี้ถ้าจะเพิ่มอีกสีก็อาจจะเป็นเป็นสามสี
ครับ อ๋อก็คือใช้
ก็จะดูดีขึ้น
สีจากผ้าละ หนึ่ง ก็เป็นสีขาวใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ใช้ ใช้จากสีนี้อีก อีกสีหนึ่งก็จะเป็น สอง สี
อ่าเป็นสอง
อันนี้ สอง อันนี้ สาม สีไหม สีเหลืองอีกอันหนึ่ง
อ่ามีสีเหลืองด้วยด้วย
อันนี้มีสีเหลืองอยู่ด้วย อา นี่
อ่าเนี่ยนะ
อันนี้ใช้เทคนิคนี้เลยไหมครับ?
อ่าเทคนิคนี้เหมือนกันนะแต่เราหยอดลงไปสองสี
อืม ครับ
นะหยอดสองสี
เป็นสี
อ่าอันนี้เป็นสีราชพฤกษ์อันนี้กับใบหูกวาง
สีราชพฤกษ์อันหนึ่ง กับใบหูกวาง
ครับ
ก็จะได้แบบนี้มา
เราจะได้แบบนี้มา
อันนี้ผ้าจะหนากว่าไหม?
อันนี้ผ้านี่ผมเตรียมไปทำกระเป๋า
อ๋อ เป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋านะเป็นผ้าผ้าแคนวาส
แต่ละ แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็คือเวลาเราจะไปทำอะไรก็ต้องเลือก
คือถ้าเราสามารถที่จะนึกได้ก่อนก็ดี
อ๋อ
อย่างเช่นผ้าเสื้อเนี่ยเราเราเตรียมมาแล้วว่าเราจะตัดเสื้อรุ่นรุ่นไหน
ครับ อืม
ทรงไหนแล้วก็วางดอก
ครับ
จะดีมากนะแต่เวลาเราจะขายผ้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ลูกค้าที่ซื้อกับเราเขาจะตัดเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ก็เลยให้มันเต็มไปก่อน
อืมใช่ครับ <chuckles>
อันไหนที่เหลือเขาก็ตัดทิ้งไปเอง
ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูสักอันหนึ่งทำ
อ่าลองดูลอง
ทำยังไงครับ เดี๋ยวลองทำให้เห็นก่อนได้ครับ
ก็เนี่ยก็หยอดลงไปเลยนะ
อ๋อ
คืออันนี้นะฮะเราอาจจะเป็นก็เรียกว่าขยับไปเป็นดอกเล็กดอกใหญ่ได้หมดเลยนะเราเราขยับเลยหรือนะฮะ
ครับ อา ครับ
เราอาจจะไม่ได้ใช้อย่างนี้ก็ได้มามาอันนี้อย่างเช่นผืนนี้อ่าผืนนี้ก็แค่นี้เอง
อ๋อหยำ ๆไปเลย ครับ
นะแค่นี้เองนะแล้วก็ลงสีเข้าไปนะ
อ๋อ ได้เหมือนกัน
อ่าลงสีเข้าไปก็โอเคไปได้เลย
<chuckles> ผมจะลองทำดู
หาน้ำชากิน
เออ ก็ได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าได้เลยได้เลยได้เลย
ไม่มีสูตรตายตัวใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไง
ไม่มีฮะไม่มี
ต้องเยอะไหมครับ หรือว่า
ก็ถ้ามันเยอะไปใช่ไหมเดี๋ยวสีมันก็จะไป
อ๋อ
เดี๋ยวสีมันก็จะไปตามตามความพอดีของ
ความเป็นตัวมันอะนะครับ
อ่านะครับ
อืม ต้องเยอะอีกไหมครับ หรือว่าได้แล้ว?
หยอดไปเลยเต็มเต็มไปเลยเดี๋ยวมันก็ไหลไปเอง
อ๋อ
อันนี้จะเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า wet on dry นะฮะคือผ้าแห้ง อีกแบบก็คือ wet on wet wet on wet ก็คือเราผ้านี่ไปจุ่มน้ำก่อนแล้วปั่นแห้งคือผ้า
ครับ
อ่านี่จะเป็นแบบคือแบบนี้อย่างเช่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะนะผ้าสีมันจะขึ้นมาแล้วก็มันจะเป็นขอบ
อืม ครับ
อ่านี่คือคือคือจะเป็นอีกอีกเขาเรียกว่าอะไรอีกแนวหนึ่ง
ครับผม
อ่าแนวแนวศิลปะอีกแนวหนึ่ง
มันจะเป็น layer ด้วยใช่ไหมครับ
อ่ามันจะเป็น layer ด้วย
ค่อยๆ ค่อย ๆ มันจะจากเข้มค่อย
อ่ามันจะค่อยค่อยๆเข้มค่อยๆออก
ๆอ่อนอ๋อ มันเป็นการปฏิกิริยา ก็คือเกิดจากตัวมันเลย
อ่าเนี่ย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 เมื่อกี้เราทำเมื่อกี้มันจะเป็นเส้นแบบนี้แหละอันนี้คือผลจากเขาเรียกว่า
ใช่ครับอ๋อ
wet on dry
ครับ
นะเลยเลยเราเราใส่มันเป็นผ้าผ้าผ้าแห้ง
อ๋อ ครับผม
นะเป็น wet wet on dry
พอหลังจากที่ทำอันนี้เสร็จแล้ว เอาไปทำอะไรต่อ
ก็ให้มันเซ็ตตัวสักแล้วก็ไป
ไปตากเลยไหม
อ่า
หรือว่าไปต้มก่อน? อ่า เทคนิคนี้ไม่ต้องต้มใช่ไหมครับ? <chuckles>
ไม่ไม่ต้องต้มคือเขาเรียกว่าอะไร mordant หรือ fix สี
อ๋อ ไป fix สี
การ fix สีผมก็ใช้สารส้มซึ่งมันทั่วไปพื้นๆใช้สารส้มนะ
ครับ อืม
พอใช้สารส้มเสร็จแล้วก็ปล่อยให้แห้ง
ครับ
อ่าพอปล่อยแห้งเสร็จก็ล้างสารส้มออกพอล้างสารเส้นสารส้มออกมาเสร็จแล้วปุ๊บก็จะ fix อีกรอบหนึ่งด้วย copper sulfate
ครับ
ซึ่ง copper sulfate นี่ก็เป็นเป็นสนิมทองแดง
อืม
นะคุณสมบัติก็คือช่วยให้สีนั้นอยู่ได้นานขึ้น
ครับผม
ทีนี้สรุปแล้วสามตัวทั้งในนี้อันนี้ก็จะมีสารแทนนิน
อืม
ก็คือฆ่าแบคทีเรีย
ครับ
นะคงคงจะเคยได้ข่าวว่าพวกที่เลี้ยงปลากัดเขาจะซื้อใบหูกวางไปใส่ในน้ำหลังจากไปชนปลากัดปลากัดบาดเจ็บใช่ไหม
ครับ อา
เอาใบหูกวางใส่ไปในน้ำไอสารแทนนินจากใบหูกวางนั่นแหละมารักษาแผล
อา
นะก็คือคือช่วยฆ่าเชื้อนะ
ครับ
แล้วก็สารส้มก็คือฆ่าเชื้ออ่า copper sulfate ก็ฆ่าเชื้อสามตัวฆ่าเชื้อ
ครับ
นั่นแหละที่ว่าทำไมผ้าสีธรรมชาติใส่แล้วจะไม่มีกลิ่นอับ
ครับ
จะมีกลิ่นอย่างเงี้ย
ใช่กลิ่นกลิ่นธรรมชาติเลย
กลิ่นของมันนี่แหละ เออกลิ่นธรรมชาติ
โอเค
ถึงจะไปซักยังไงก็จะออกมาอย่างนี้
ครับผม
ในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะ ซึ่งทางกรมการพระราชชนนะคะ เราได้มีการขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำรินะคะของสมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะ แล้วก็ในเรื่องของสอดคล้องในเรื่องของการนำนโยบาย Soft Power ของรัฐบาลด้วยนะคะสำหรับกลุ่มผ้านะคะของคุณมะยาเต็มเนี่ยทางสำนักงานพระราชชนจังหวัดนะคะ เราก็ได้มาร่วมสนับสนุนนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการเพิ่มเติมในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาช่องทางการตลาดนะคะ ก็นี่เป็นส่วนที่สำนักงานพระราชชนสนับสนุน แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ ก็ทางกลุ่มของคุณมะยาเต็มเนี่ยได้เป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะในการเข้าร่วมโครงการ โอท็อป พรีเมียมนะคะ โดยกรมการพระราชชนได้มีการพัฒนานะคะผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นนะคะ ก็ได้มีโอกาสเข้า รับการ ถวายนะคะรายงานนะคะแล้วก็ ต่อพระองค์หญิงด้วยนะคะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในแนวทางนะคะที่จะได้นำแนวทางมาพัฒนานะคะผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยแล้วก็ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะแล้วก็สำหรับปีนี้นะคะสำนักงานพระราชชนเราก็ได้มีการ เดินต่อนะคะในเรื่องของการส่งเสริมผ้าไทยก็ได้มีการรณรงค์นะคะการสวมใส่ผ้าไทยรวมถึงการจัดให้มีกิจกรรมการประกวดสุดยอดผ้าของจังหวัดซึ่งทางกลุ่มแม่เต็มก็ เป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายนะคะที่จะเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้นะคะพร้อมๆกับกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการผ้ากลุ่มอื่นๆเราก็จะได้เห็นนะคะ กลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการผ้าได้มีการพัฒนานะคะฝีไม้ลายมือของการทำผ้านะคะเพื่อที่จะให้เป็นสุดยอดผ้าของจังหวัดนะคะ ต่อเนื่องไปอีกนะคะก็ได้ให้ รณรงค์ให้ส่วนราชการต่างๆนะคะได้หันมาสวมใส่ผ้าไทยแล้วก็จัดให้มีการประกวดนะคะในแต่ละหน่วยงานซึ่งทางกลุ่มผ้าต่างๆของจังหวัดยะลาก็คงจะต้องมีการเตรียมผ้านะคะเพื่อที่จะเป็น ให้กับส่วนราชการได้คัดเลือกนะคะมาสวมใส่นะคะเพื่อเข้าร่วมในการจัดกิจกรรมการประกวดนะคะแล้วก็ยังมีแผนนะคะที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการทำโครงการ Carbon Footprint นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนนะคะกับสิ่งแวดล้อมนะคะที่ต้องการให้เกิดกระบวนการผ้าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนต่อไปนั่นเองค่ะ ก็ในส่วนของการนำ Soft Power นะคะในเรื่องของผ้านะคะที่เป็นแฟชั่นเนี่ยก็เนื่องจากว่าทางกลุ่มของคุณมยาเต็มเนี่ยนะคะก็ได้เป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายของโครงการปากายันมาลายูนะคะซึ่งเราก็ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะนอกจากจะเป็นผ้าผืนแล้วนะคะก็คงจะมาแปรรูปนะคะเพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับ เป็นที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นตัดมาเป็นเสื้อยืดนะคะหรือว่าเสื้อที่ใส่ลำลองนะคะสำหรับผู้ที่มาเยือนยะลานะคะก็ได้ ซื้อนะคะผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดยะลาเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มัดย้อมที่นำ พืชพันธุ์นะคะต้นไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดที่มีอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดแล้วก็ใช้เทคนิคที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะก็คิดว่าจะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์เป้าหมายที่สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะมาเพื่อเป็นที่ระลึกให้ ต่อไปค่ะ ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีจังหวัดยะลานะคะเราได้มีจัดพิธีมอบลายผ้าพระราชทานนะคะให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้าในจังหวัดยะลานะคะจำนวน ยี่สิบเจ็ด กลุ่มนะคะซึ่งกลุ่มทั้งทั้ง ยี่สิบเจ็ด กลุ่มนะคะก็จะต้องนำลวดลายผ้าที่เป็นแบบลายพระราชทานหรือว่าลายสิริวชิราภรณ์นะคะมา ทำนะคะเพื่อที่จะ แสดงหนึ่ง หนึ่งก็คือในเรื่องของการแสดงความจงรักภักดีนะคะสองก็คือเป็นการต่อยอดนะคะการพัฒนาลวดลายผ้าให้มีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ให้ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะซึ่งคิดว่าจากจุดเริ่มต้นจากการที่มอบพิธีลายผ้าแล้วกลุ่มต่างๆก็จะนำลวดลายผ้าที่ได้รับมอบนะคะมาผลิตนะคะเพื่อที่จะให้คนยะลาได้สวมใส่รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ได้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดยะลาได้สวมใส่เช่นเดียวกันค่ะ จากปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นว่าการขับเคลื่อนงานของกลุ่มผ้าก็จะขับเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพอหลังจากที่มามีโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริขององค์หญิงนะคะก็จะเห็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากนะคะเราจะเห็นผ้าบาติกผ้ามัดย้อมนะคะถูกนำมาสวมใส่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราจะเห็นว่า ผู้บริโภคนะคะสวมใส่เฉพาะในช่วงเทศกาลหรือว่างานวันสำคัญสำคัญนะคะแต่ทุกวันนี้นะคะเราก็จะเห็นการสวมใส่ลำลองในชีวิตประจำวันมากขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลไปยังพี่น้องนะคะ สมาชิกผู้ประกอบการผ้านะคะทำให้เขามีรายได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
และนี่ก็เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยที่ได้รับมอบมา
อันนี้เป็นลายใหม่นะเพิ่งออกมาเพิ่งชิ้นแรกนะ
ท้าทายไหมครับ
อ่า
ชิ้นนี้
ก็โอเค พอประมาณมานั่งคิดวาง คิดในการออกแบบบล็อกเนี่ย
ครับ
แล้วก็คิดมาเออจะวางบล็อกยังไงให้มันลงตัวพอวางเสร็จออกแบบเสร็จก็ต้องพาไปที่ร้านให้เขาตัดด้วยเลเซอร์
อืม ครับ ผืนนี้ใช้เทคนิคอะไรครับ
อันนี้ก็ใช้เทคนิคเหมือนกันก็คือบังคับแสง
บังคับแสงอันนี้เป็นเป็น
อ่า
เป็น เป็นอะคริลิกหรือว่าเป็นอะไรครับ
อันนี้อันอันนี้เป็นอ่า
เป็นแผ่นอะไรครับ
เป็นแผ่นไมล่า
อืม
แผ่นไมล่าคือมันเป็นตระกูลพลาสติกที่ทนความร้อน
ทนความร้อนได้ดีเลย
อ่า คืองานของเขาก็คือเวลาช่างเขาพันมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะ
ครับ
เขาจะไปรองระหว่างเหล็กกับขดลวด
อืม
อันนี้จะอยู่ข้างใน
ครับ
อ่า
ก็แสดงว่าทนอยู่
อ่าไม่ก็ทน
แล้วก็เอา เอาแผ่นเนี้ยไปวางไว้ใช่ไหมครับ
อ่าวางไว้เนี่ยแล้วก็แสงเกิดการความตักมันก็ไม่ถึงกับบางแสงจนมืดมิดเนี่ยนะแต่มันความแตกต่างของแสงมันต่างกันสีมันก็จะไปตามนั้น
ครับ อืม มาอยู่ทางไหนนะ อันนี้ก็คือกว่าจะได้มาเป็นผืนนี้ก็คือต้องใช้หลายๆแผ่นเข้ามา หรือว่าใช้ทีละแผ่น
อ่าก็คำนวณพอดีคือบล็อกของผมเนี่ย คือเต็มหน้าผ้า
ครับ
ผ้ากว้างเท่าไหร่บล็อกก็ต้องเท่านั้น
อืม
ถ้าเป็นบาติกเนี่ยเขามีสี่นิ้วก็ปั๊มไปนะของผมต้องเต็ม
ครับ
อันนี้ก็คือสองเมตรครึ่ง
ครับ
รวมแล้วหกสิบชิ้นคำนวณมาเรียบร้อยหกสิบ
เหมือน เหมือนพรินต์มาจากโรงงานเลย เหมือน
ก็เราเรา
เหมือนใช้คอมพิวเตอร์นะ เพราะดูดูจากเส้น
<laughs>
ดูจากเส้นที่มัน
ครับ
ตรง
ก็คือคือก็คือต้องต้องอยู่ที่เราคำนวณครั้งแรกอะ
ครับ
ว่าตอนนี้ต้องไปไปบอกแล้วว่านี่กว้างเท่าไหร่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 นะกี่นิ้วกี่หุน
อืม ครับ
นะ
มันก็ต้องใช้ความตั้งใจ แล้วก็เพราะว่ามันเป็น
โอ้หลายวัน
เป็นผืน ผืนแรกด้วยใช่ไหมครับ?
ก็ผืนแรกเนี่ยก็ดูก็ยังมีมีข้ออยู่นิดหนึ่งหนึ่งก็คือเนี่ยตัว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 หัวใจเนี่ยรู้สึกทางร้านมาทำแล้วมาต่อแล้วมันไม่ได้พอไม่ได้เสร็จแล้วมันไม่ตรง
ที่ ครับ อืม ครับผม
เนี่ยผมก็ต้องไปแก้ไขใหม่
ครับ
คือผืนแรกผืนดูอาการ
<chuckles> ดูอาการ คือต้องศึกษาจากผืนแรกก่อนใช่ไหมหลังจากนี้
<laughs> ดูผืนแรกก่อน
พอเราเรียนรู้เสร็จก็ไม่ยากแล้ว
โอเคละดูดูดูจุดจุด <laughs> จุดจุดเสียจุดบกพร่องตรงไหนก็มาแก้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 
จุดบกพร่องและจุดเสีย <chuckles> อืม ครับผม หลังจากที่ได้ลาย ลายผ้าตรงนี้แล้ว มันเป็นความท้าทายใน ในการทำของเราด้วย พอได้ทำออกมาแล้ว
ครับ
ถือว่าโอเค เรารู้สึกยังไงบ้างครับ?
ก็ก็โอเคก็ก็หายเหนื่อยหายเหนื่อยนะ
<chuckles> ครับ
เรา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 ออกแบบมาหลายวันพอทำเสร็จออกมาก็หายเหนื่อย
อืม
อันนี้อันนี้ลายนี้เราใช้เนี่ยถ้าลายก่อนหน้านี้นะฮะ
ครับ
จะใช้อันนี้อันนี้ลายดอกรักนะฮะเมื่อก่อนใช้อะคริลิกนะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้พอเราทำไปแล้วรู้สึกว่าเออมันมีมันมีข้อจำกัดอยู่มันมีจุดจุดจุดอ่อนอยู่ของของลายนี้ก็เลยมาแก้เป็น
อืม แบบนี้แทน
แบบนี้คืออันนี้มันคือมันแข็งไง
อัน ครับ
พอมันแข็งเสร็จแล้วพอเราวางบนผ้าเนี่ยมันมีบางจุดที่มันมันไม่สนิท
อืม
นะแต่ถ้าถ้าลายนี้มันอ่อนยังไงมันก็แนบกับเนื้อผ้า
ครับ
ก็ครับผมก็คือทางเราเนี่ย Facebook นะฮะ Facebook ก็มายาเต็มปัจจุลีนะฮะและทางเพจนี่ก็สรรหามัดย้อมนะฮะวงเล็บ เอส ที เอ็น YALA นะฮะวงเล็บ เอส ที เอ็น YALA นะทางเพจนะฮะก็คือยังไงแล้วมันของเราเนี่ยมันมันมันเป็นของใหม่นะฮะแตกต่างนะคือเราแตกต่างตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แตกต่างตั้งแต่ข้อหนึ่งนะเพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายงานที่ออกมาก็จะแตกต่างกับคนอื่นนะฮะถือว่าสวยไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้ครับว่างานของผมสวยไหมเพราะที่ผ่านมานะก็เคยมีประสบการณ์ของที่ผมทำตามที่ผมบอกว่าสวยนะเหลือเป็นกองขายไม่ออกเพราะฉะนั้นผมให้คนอื่นสวยดีกว่าผมจะดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ข้อหนึ่งทำไปเราไม่รู้ว่าคนอื่นจะสวยยังไงนะฮะแล้วก็ทำไปก่อนแล้วก็มาดูนะแล้วเราก็โอเคอย่างเช่นลายที่ค่อนข้างจะยอดฮิตนะก็คืออันนี้นะฮะ ลูกค้าตั้งว่าลายขนนกโอเคอันนี้ขายดี นะ ก็ทำไป นะ ลูกค้าจะชอบนะครับ คือลวดลายนี่บางที เราไปเจออะไรมันก็ปิ้งมานะไปเจออะไรมันก็ปิ้งมามันมันมันจะเกิดด้วยตลอดคือง่ายๆคือเหมือนกับการเดินของเราเนี่ย เราอยู่ตรงนี้เราก็เห็นระยะสิบเมตรข้างหน้า แต่ถ้าเราเดินไปอีกสิบเมตรเราก็จะเห็นระยะข้างหน้าอีกสิบเมตรซึ่งเป็นเรื่องปกตินะตรงนี้มันมันมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
และนี่นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าสเต็งนอกนะครับที่ผลิตออกมานะครับ ผ้าหนาๆก็จะทำกระเป๋าแบบนี้นะครับ ส่วนผ้าบางๆก็จะทำเป็นเสื้อทำเป็นผ้าแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ สามารถที่จะนำไปขายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะครับ ส่วนครั้งต่อไปครับรายการรอบภูมิภาคจะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมในรายการครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ